อยู่หรือไม่อยู่งาม
สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายเอิ้ล Channel ครับมื้อนี้เฮาเข้าโรงงาน ยาสมุนไพรนะครับบ่ได้มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งโดนแล้ว ว่าให้พ่อเป็นผู้ถ่ายอัปเดต พ่อเพิ่นรับ ในพ่อบ่ได้ถ่ายคลิปบ่พ่อ
บ่
นะครับ
ท่านได้ถ่ายคลิป
ช่องบ่าวจานครับ
ถ่ายลงไปแล้วเด้อพ่อ
ถ่ายแล้วบ่ แล้วก็ไปติดตามเบิ่งช่องบ่าวจานนำครับเพราะว่าให้พ่อเฮ็ด เน้นๆเลยเกี่ยวกับสมุนไพร แล้วอัปเดตให้เบิ่งครับบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งโดนแล้วจะสิพาเบิ่งตั้งแต่ทางเขาเลย ว่าบ่ค่อยมีเวลาได้ออกมาปานใดนะครับทางเขา จะเป็น รั้วสมุนไพรครับผมจะมีเป็นอ่า ยานางแดงกับเถาชะเอมครับนี่ครับที่เป็นรั้ว ขึ้นเต็มเลยครับตอนนี้ยานางแดงเฮาสรรพคุณก็หลากหลายครับ แก้กินพิษแก้ไข้แก้หยังก็ได้ครับไปเข้ายาได้หลายตัว นะครับบำรุงเลือดก็ได้ตัวยานางแดง แต่พายางก็ไปชม ตอนนี้รับขมิ้นมาประมาณเกือบสองตันครับเป็นออเดอร์ เขาเขาเจ้าสั่งมาครับตาแห้งแล้วสิเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อยกิโลนะครับตอนนี้ก็ ส่วนนี้สิเป็นส่วนที่รับสมุนไพรนะครับ จะมาขัด ครับหัวขมิ้นชันนะครับตอนนี้ ยังบ่ทันละพอออเดอร์ปานใด นี่ครับ ส่งให้โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลหยังก็แม่
หมดจะมาละใส่
โรงพยาบาลกรมราไสยนะครับสั่งมาเจ้าสั่งจักตัน
ตันหนึ่ง
ตันหนึ่ง
แห้งตันแห้งนะตันแห้ง
ตอนนี้ ได้พอ
ห้าห้าตันสดจังเหลือตันแห้งหนึ่งตันเหลือตัน
แสดงว่าวัตถุดิบนี่ยังบ่ทันละพอ
อืม ยังให้เขาเจ้าไปขุดอยู่
ครับ รับซื้อโลเท่าใดแม่
รับซื้อสิบบาทแต่ว่าไปขุดของเฮานั่นของไทยของกลุ่มเฮานั่นให้เพิ่นให้ให้ซื้อซื้อโลละห้าบาท
โลละห้าบาท
เจ้าของ
นะครับ อันนี้ก็เสียวไปตากครับ ทำการตากตามือสีเหลืองจักหน่อย <laughs> เห็นไหมแม่
บ่น้อยแล้ว
อันนี้เป็นขมิ้นชันครับผมลักษณะหัวกะ หัวบ่ใหญ่ครับก็มีลักษณะเป็นสีส้มๆจังซี่ครับเอิ้นขมิ้นชันขมิ้นนี่ก็มีหลายประเภทครับขมิ้นชันขมิ้นอ้อย ขมิ้นขาว ขาวก็มีหลายขาวอีก นะครับ แล้วส่วนนี้สิเป็นส่วน เตรียมวัตถุดิบครับเตรียมรับมารับซื้อมาครับสิมารวมไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนต่อไปก็สิเป็นการ ล้างนะครับ ก็สิมีการล้างมันก็เป็นโซนล้าง ล้างนี่ก็
นอกนอกแม่น้ำเดือดห้านาทีเป็นการฆ่าเชื้อ
นะครับ ก็สิมาล้างล้างเสร็จแล้วก็มาน็อกครับ จะเป็นอ่า วิธีการแบบโบราณโบราณเลยครับ อันนี้เป็นการน็อกครับไฟอ่อนๆครับในน้ำ
น้ำเดือดน้ำเดือดเดือดลงหานาที
น้ำเดือดป่ะ หานาที นะครับน็อกหานาทีก็จะมาพักไว้
บ่คน
มาพักไว้ตรงนี้ครับ อันนี้น็อกแล้วมั้งแม่ซุม
น็อกแล้วน็อกขาเชื่อแล้ว
น็อกขาเชื้อหาหน้าที่นะครับก็จะ ว่าง่ายเป็นการลวกนะครับ ลวกขาเชื้อหาหน้าที่แล้วมันจะมาเข้าเครื่อง หั่นเครื่องฝานนี่ก็เพิ่งได้รับการสนับสนุนมาใหม่ครับ ใช่ล่ะ เปิดยังไง
นี่สวิตช์ขาวๆนี่
บ่สิเปิดฝามัน
โอ้เปิดออกเลยสองอันสองต้องใช้สองมือสามมือถึงเปิดออกได้
อันนี้ก่อนเปิดฟ้ากับถอดปลั๊กก่อนลูก
อืม
มันพอไฟเลยนะอืม
เราจะเปิดฝามันออกมา แน่นอยู่ตัวนี้ มาเปิดหัวมัน
ไม่ไปเปิดออกนะ
เอาปั่นทูเลย ทุบขึ้นเอาหมุนกับรุดนะ
นี่เอาคือว่าเสียบมัน
เสียบบ่
เสียบจังไหน
จะปักบ่ลูก
อันนี้ก็จะเป็นใบมีดครับอยู่ข้างในก็เป็นหั่นคล้ายๆกับเครื่องหั่นหญ้าตัวใหญ่
หนึ่งสองสาม
นะครับเวลาเราป้อนลง ปั๊บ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 ออกมาครับเรียบร้อยครับเป็นแผ่นสวยงาม ผู้ใดหรือผู้ใดสนใจอยากได้เครื่องตัวนี้ก็สั่งเฮ็ดได้ครับ ครับ มันบ่แถมแนวแง่มาให้นำบ่แม่
แล้วนั่นเองก็มันจานจานแต่ที่มีแถมได้เยอะเด็ดอยู่
นี่บ่ นี่ครับแนวแง่ ก็จะเป็นแผ่นเป็นแผ่นออกมาครับมันก็จะง่ายครับบ่ได้ใช้แรงคนในการหั่นคือแตะกอนแล้ว ครับมันเอาบ่แง่เอาป้อนลงไปเรื่อยๆมันก็ลงเรื่อยๆอยู่ครับ ครับเขาก็ดันลงจักหน่อย หลุดเบิด ก็จะเป็นแผ่นออกมาสวยงามดี โอเคเอาซับนี้ก่อน เอาเบิ่ง แผ่นเราผลิตได้เป็นแผ่นแบบนี้ครับเวลาตากก็จะแห้งง่าย โอ้แต่ว่ามือเหลืองครับ <laughs> อันนี้คือผ่านการน็อกแล้วก็จะมาหั่นหั่นแบบนี้ครับหั่นแบบนี้ก็จะไปเขาลงตากอีกที่หนึ่ง นี่พวกหวานหัวสิก็มีครับหวานหัวใหญ่หวานชักลูกตัวผู้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งในโรงตากครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสมุนไพรครับ หรือผู้ใดอยากแวะมาเยี่ยมมายามก็ได้ครับมาชมเบิ่งนะครับอันนะ ตอนนี้กำลังทำเรื่องเฮ็ดโครงการนะครับปลูกกัญชานะครับ เดี๋ยวต้องเฮ็ดโรงเรือนครับแต่น่าจะลงทุนเบิด หลายล้านอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงตากครับสวนของโรงตาก นี่ตอนนี้ตากเต็มโรงเลยครับ เราพาเข้าไปดูครับ อันนี้ตากประมาณสองวันนะครับก็จะแห้ง นะครับ หอมห่วยๆครับขมิ้นก็จะมีพัดลมมาดูดความชื้นออกครับสำหรับโรงตากใส่พลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้ตากสองวันก็แห้งสนิทแล้วครับ แต่เข้ามานี่มันจะเป็นคล้ายๆการอบครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนทางใน วัตถุดิบตอนนี้ก็ ผู้ใดมีขมิ้นหลายก็สามารถเอามาขายให้ทางกลุ่มได้ครับ ครับตอนนี้ก็ยังรับซื้ออยู่ เพราะว่าออเดอร์ จากทางโรงพยาบาลเขาเจ้าต้องการหลายอยู่ครับเขาเจ้าไปเฮ็ดยาเพราะว่ายาซุมื้อนี้ทางโรงพยาบาลก็หันมาใช้ เป็น แพทย์ทางเลือกครับเขาเจ้าหันมาใช้เป็นสมุนไพรก็หลายพอสมควร เนาะสมุนไพรต่างๆหลายๆตัวเขาเจ้าก็ต้องการหลายอยู่ครับทางโรงพยาบาลอันนี้ออเดอร์จากโรงพยาบาลกมลาไสยนะครับ จำนวนหนึ่งตันนะครับแต่ว่าเฮาวัตถุดิบสดเฮาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องประมาณห้าตันครับจังสิ สามารถผลิตได้ตัวแห้ง หนึ่งตันนะครับอันส่วนตัวนี้เขาก็สิส่งแบบทั้งแบบเป็นตากแห้งแบบนี้แล้วนะครับหรือ แล้วก็เป็นแบบบดผงนะครับ เดี๋ยวเขาเจ้าไปมีขบวนการบรรจุแคปซูลเองนะครับหรือว่าผู้ใดอยากได้แบบ ซื้อแบบปีกจังซี่ก็มีขายครับเป็นขมิ้นชันแคปซูลจังซี่ครับก็มีครับ ทางกลุ่มเราก็เฮ็ดคือกัน อ่ะคิดไว้ครับ ตอนนี้แปลงปลูกเราก็ได้เก็บกู้ขึ้นมาเบิดแล้วครับ นี่ถ้าพาย่างชมเมืองสวนสมุนไพรจักหน่อยครับบ่ได้ ห่างหายไปโดนครับบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งแต่ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับระบบน้ำก็ เดี๋ยวสิปรับปรุงใหม่ครับตอนนี้ก็รกๆจักหน่อยครับหญ้าขึ้นหลาย เพราะว่าผมก็บ่ได้มาดูแลปานใดมีแต่พ่อกับแม่ครับ แล้วก็ พอจะมา แล้วตอนนี้ทางมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับก็ ยื่นเสนอเข้ามาครับให้ปลูกเป็น ฟาร์มกัญชานะครับต้นแบบนะครับในเขตกาฬสินธุ์เฮาเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเร่งๆพื้นที่ไว้อยู่ครับแต่ก็สิ ใช้งบประมาณหลายจักหน่อยครับก็ว่าจะเฮ็ดตรงนี้แหละครับแต่ การที่ปลูกให้ถูกกฎหมายนี่ก็ค่อนข้างสิยุ่งยากจักหน่อยครับหลายอย่างก็ต้องเฮ็ดเป็นนะ ล้อมรั้วรั้วนะครับ ล้อมรั้วขอบชิดนะครับเป็น ระบบความปลอดภัยนะครับก็ต้องเฮ็ดเป็นโรงเรือนโรงปิดนะครับความปลอดภัยสูงต้องมีกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ ในการเข้าพื้นที่ต้องเป็นระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับก็ ต้องลงทุนอีกหลายครับ เดี๋ยวก็ภายในปีนี้เดี๋ยวก็สิเฮ็ด ให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ จะมีโครงการเข้ามาแล้วก็ของบสนับสนุนจากทางหน่วยงานต่างๆครับทางมหาลัยทางอำเภอนะครับเพื่อการเป็นการวิจัย ศึกษาร่วมกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็สิเตรียมตรงนี้เป็นสวนหว่านครับที่จริงก็มีแต่ว่านนะครับ แล้วก็จะได้เก็บกู้ว่านออกก็เฮ็ดเป็น โรงเรือนที่นี่ก็สิน่าสิได้อยู่ประมาณพื้นที่ประมาณงานหนึ่งนะครับงานหนึ่งก็ น่าสิได้ผลผลิตหลายอยู่ครับ นี่รอบๆนะครับมีแต่สมุนไพรเดี๋ยวก็สิจ้างคนมาทำการปรับปรุงนะครับ ส่วนน้ำเฮานี่ก็ เพียงพอนะครับ หลาย ท่อแตกตัวนี้ เดี๋ยวให้คนงานมาซ่อม นะครับส่วนไม้ยูคาเฮาก็ได้ ตัดลงนะครับมันอ่า เดี๋ยวมันไปงำนะครับ งำพืชงำสมุนไพรเฮาตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการปรับปรุงนะครับก็มีหลายอย่างครับ พวกสมุนไพรพวกบอระเพ็ดจังซี่ครับ ให้มันมีทุกอย่างครับในศูนย์เรียนรู้ของเฮาช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับก็บ่มี คนก็บ่ค่อยมาศึกษาดูงานปานใดเพราะว่ามันก็เป็นมาตรการป้องกันนะครับเฮาก็บ่ได้ รับศึกษาดูงานครับในช่วงนี้ โอ้ต้นบักแหน นะครับแป๊บเดียวต้นบักใหญ่แล้วครับบ่ได้มาบ่ทันละถึงปีนะครับ ต้นใหญ่แล้ว อันนี้ก็เป็นสระน้ำครับเดี๋ยวก็สิได้ลอกสระจบเจืออยู่ครับ คงขัดข้องแนวใด เราจะมาทำการลอกสระ ใหม่อยู่ ส่วนทางนี้ก็ เราจะปรับปรุง ใหม่ครับ ว่าหน้าแล้งมันก็สิจักหน่อย มาแล้ว ไม่เลาะแล้ว ยังแคปซูลบ่
เม็ดละบาทเม็ดละบาทขายไปพันละพันบาท
พันละพันครับ
อืม
ขมิ้นชันแคปซูลอันนี้แคปซูลห้าร้อยบ่ ห้าร้อยมิลลิกรัมคือสองร้อยห้าสิบ
บ่ สองร้อยห้าสิบขึ้นบนนี้
อันนี้สองร้อยห้าสิบครับแต่อัดแน่นครับจนแน่นติ๊กนะครับแต่ละแคปซูล
เอาใส่
อันนี้ราคาส่งมันว่าเม็ดละบาท
แมน
คือแคปซูลละบาท
คือราคาส่งไปเลย
อันปีกก็สิอยู่ตกประมาณเม็ดละสองบาทห้าสิบกว่าๆนี่มีแบบขายเป็นราคาส่งครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องการขมิ้น เพื่อส่งให้ทางโรงพยาบาลครับอันนี้ ก็อีกหลายเติบผลิต ไปเรื่อยครับ กับกำหนดส่งก็อีกโดนอยู่ เป็นการน็อก ลวกนะครับฆ่าเชื้อ เป็นวิธีการแบบโบราณจักหน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็พอส่ำนี้ก่อนครับผมก็ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับก็ช่อง หลักเกี่ยวกับสมุนไพรก็ติดตามของพ่อนำครับช่องบ่าวจาน
สมุนไพรไทย
บ่าวจานสมุนไพรไทยนะครับ
เข้าไปดูต้นไม้ทุกชนิด
นี่ครับปลาไหล โอเคครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ